สวัสดีครับพบกับผมปองแล้วก็ช่อง SunnyLiu นะครับ คลิปนี้จะเป็น ไอ ดี เซิร์ฟดาโกโก้ตะลุย arena แบบภาคมันๆกันนะครับผม เออ พอดีว่าปดเราห่างหายกับภาค พี วี พี เดือดๆมานานมาก เพราะว่าปกติเวลาเราทำคลิปรีวิวคุกกี้ตัวใหม่ๆ เราก็จะมีภาคเดือดๆอยู่ในนั้นอยู่แล้ว ซึ่งรอบนี้ยูนิคอร์นผมไม่ได้ทำรีวิว ก็เลยรู้สึกขาดอะไรไป เอาว่าก็มาพากย์ซะหน่อยแล้วก็ ไอ ดี เซิร์ฟดาร์กนี่ไม่ค่อยได้ทำ arena ก็จัดมานะครับ โดยที่ผมจะตีทุกคนที่อยู่ในหน้าก็คือไม่ทีมกงทีมแก้ เพราะว่าเซิร์ฟดาร์กผมมีทีมเดียว ทีมอื่นไม่มีเงินไปสลับท็อปปิ้งนะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะใช้ทีมนี้ลุยยาวๆเลยนะครับผมอ่ะอย่าพาดูท็อปปิ้งก่อนนะครับอ่าตอนนี้ฟีนองผมก็จะใช้เป็นรถไม่ใช่เอ่อเอ่อไซตามะใช้เป็นรถเสียหายฟีนองใช้เป็นรถเสียหายนะครับบาวรถเสียหายแวมไพร์โจมตี แล้วก็ยูนิคอร์นท็อปปิ้ง cool time คือ ไอ ดี เซิร์ฟดาร์กผมมีท็อปปิ้งชุดเดียวนี่คือสวยสุดของ ไอ ดี นี้แล้วนะครับทำได้เท่านี้ แต่ก็ถือว่าสวยมากๆแล้วแหละนะครับผมเท่าที่ผมจะทำได้มาผมจะตีจากเรียงไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าท่านแรกก่อนเลยนะครับทีมกงทีมแก้เออไม่มีนะครับเพราะว่าเรามีทีมเดียวมา เราจะกดเป็นความเร็ว อ่ะ หนึ่งจุดห้า เลยแล้วกันลองดูก่อนนะครับผมเปิดมาที่ไซตามะก่อนแล้วก็ฟีนองเซียบัฟบัฟแวมไพร์บาถอยมาอุ้ยเราโดนระเบิดตุ๊บตุ๊บตุ๊บตอนนี้บาเราไม่ใช่บาเอ้ยพี่หมัดเราสามชิ้น stack เตรียมต่อยต่อยต่อยโอเคเอแคเขาแตกปุ๊บแล้วเราก็ต่อยไปปุ๊บโอ้โหทีมคอสเขาเกือบตุยโอ้ยบาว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 เขาเกือบโอ้ยบาวมันยังเป็นเลือดยังเต็มบาวเราถอยเข้ามายิงนะครับผมโอเคเขาสวนเขาเหลือแค่สามตัวเราสอยสอยสอยยูนิคอร์นเออพลวงพาเลทหยุดไปเขาโดนยิงสอยตุ๊บเขายังยืนอยู่อื่นโอ้โหบาวเขากระโดดถอยเข้าไปแล้วแวมไพร์กระโดดบาวตุยไปแล้วนะครับยูนิคอร์นบัฟเข้าไปฮิวไม่ใช่เออฮิวฮิวฮิวบัฟถูกต้องยิงสอยสอยมันเขาเหลือสองตัวแต่โอ้โหแว่นตายฮิวมาอีกเดือดเดือดเดือดแวมไพร์กัดไปปุ๊บโดนตัวเลยมองไม่ทันแล้วก็ดาเขาโอ้โหมายังรอดอยู่เรายืนอยู่ครบตัวเขาเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นลุมสกรรมลุมสกรรมต่อยบาวยิงสอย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 ยูนิคอร์นบูมพาเลตด้วยโอ้โหติดโล่โล่มาตะเครื่องหมายสวิตรอแป๊บหนึ่งทีมเราเหลืออยู่ครบเร็วเร็วเร็วโอเคสวยนะครับ เออสนุกดีว่ะไม่ได้พากไม่ได้พากเดือดเดือดมานานเออระบายอารมณ์ซะหน่อย <laughs> อ่ะมาท่านที่สองนะครับผมทีมอะไรไม่รู้ซัดหมดนะครับโอ้กิวเดียวกัน <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผมเปิดมาไซตามะก่อนแล้วก็ไปบัฟแวมแล้วก็แวมกัดโอ้โหโดนบาวติดบาวปุ๊บบาวเขามีโล่ฟีนองด้วยเมื่อกี้ติดโล่ฟีนองเต็มเต็มแล้วก็สอยหมัดโอ้โหโดนหมัดแลกกันนะครับผมแล้วก็กระบวนพาเลทฮิวขึ้นมาเออแล้วก็พี่หมัดปึ๊บปึ๊บนำทางงานวิจารณ์ไม่รู้กัดโดนโอ้โหกัดโดนยูนิคอร์นยูนิคอร์นยูนิคอร์นเขาเหลือครึ่งหลอดโอ้โหอึดมันน่าจะลดเสียหายยูนิคอร์นเขานะครับยิงเลยสอยไปอุ้ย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 สอยสอยแวมไพร์กัดปึ๊บปึ๊บโดนขบวนพาเลทแตกฟีนองแตกส่วนตัวหน้าเราแตกบาวถอยไปโอ้ยโอ้โหเขาเหลืออยู่สี่ตัวกูแตก ผมแตกตานี้โอ้โหกัดไปแตกเรียบร้อยนะครับผมอือหื แตก <laughs> ไม่เป็นไรโอ้โหลบตั้งห้าเลยนะเนี่ย เอาเรื่องนะครับมาท่านต่อไปครับ อุ้ยเป็นหอยนางรมซะด้วยนะครับ เปิดโอเคครับเป็นพี่หมัดแล้วก็ฟีนองบัฟไปบ้าวถอยโอ้โหโดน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 ล็อกคิมเออไม่ใช่ฟีนองโดนคิมคอตล็อกโอ้โหคู่หูคู่กรรมนะครับผมต่อยต่อยมัดยิงเออนะครับแตกไปแล้วสองเขาเหลือแค่สามตัวอุ้ยขบวนพาเหรดเขาเหลือแค่สองตัวเท่านั้นนะครับผมหอยนางรมทำไมมันบางอย่างวะของเขานะเออน่าจะไม่ได้ใส่น่าจะใส่โลคุไทม์นะครับผมเออต่อยไปบาวตัวเดียวโดนบาวถึงเวลากูถอยมั่งโอ้ติดโล่โอเคแล้วก็ขบวนพาเหรดฮิวโอเคเลือดเต็มหลอดร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมเก้าสิบแปดก็เกือบร้อยอยู่นะ อ่ะฮะโอ้โหพี่หมัดเรายังมีลูกศรบาวค้างไว้อยู่เลย อ่ะโอ้โหอันเชิญโอ้เวลสิบสองกลัวอะไรอ่ะ งัดหมดอะนะครับแพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> อ่ะเอออุ้ยนะครับผมเปิดมาบ้าบ้าถอยมาแวมไพร์กัดไปโดนกัดไปโดนเหมือนจะโดนเออโดนโดนโดนขบวนพาเหรดนะครับผมเอออุ้ยแวมไพร์เกือบตุยแวมไพร์ถอยไปก่อนขบวนพาเหรดแล้วออกบ้างเออแวมไพร์ยืนไว้ก่อนแวมโอ้ยแวมไพร์ตุยอือหือแวมไพร์กัดเข้าไปไก่กัดไก่ไก่กัดกัดกัดไม่ใช่ไก่โอ้โหอือหือหอยนางรมเขากินเข้าไปเต็มแล้วแวมไพร์กูแตกเอาเร็วเหลือเกินโอ้ โอ้โหหายไปเร็วมากโดนปุ้มปุ้ยจุ๊บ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 อะไรไม่รู้เต็มไปหมด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าเรียกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าตีไม่เข้าดีกว่านะครับ เอ้ยมาท่านต่อไปครับอ่างัดหมดงัดหมดเฮ้ยอาจจะเป็นทีมเดียวกันผมว่าทีมเดียวกันนะครับ อันดับแปดแปดโอเลขโอ้ยเป็นเอสเปรสโซ่นะครับผมปึ๊บโอ้ยแวมคอมันแห้งกัดโดนบาวนะครับขบวนพาเลทไปเลยแล้วก็บาวถอยออกมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บยิงมาเอ้ยโอ้ยโอ้ยแวมไพร์แวมไพร์กับตุยแวมไพร์โอ้ยเอสโอ้โหลงไปก่อนด้วยแต่แวมไพร์ก็ตุยไปแล้วสวยเอสเอ้ยไม่ใช่แวมไพร์ยังอยู่นี่ว่ายูนิคอร์นกูแตกแทนบาวถอยนะครับผมสอยมันสอยมันต่อยเออบาวรอระเบิดแล้วก็แวมไพร์กัดไปฟึบโอเค เอสเปรสโซ่เขาตุยแต่โอ้โหบาวเราตุยไปแล้วนะครับผมเหลือแวมไพร์ลูกพ่อสู้เข้าไว้ยืนกัดบาโอ้โหบามันหิ้วขึ้นมาจากแว่นตาแตก เอือคอมันแห้งแห้งเลยกูตานี้เออเออเร็วเออ ไม่ไหว ลบห้าไป อ่ะมาต่อไปมาคลิปนี้สิบใบแล้วกันนะครับเบาๆเบาๆตีสองหน้าพอดีนะครับผมเออมาพี่มาต่อนะครับผมแล้วก็ฟีน้องเออแล้วก็ถอยมาบาวนะครับผมแวมไพร์โอ้โหบาวเจอนี้เจอบาวอย่างเยอะนะครับหรือว่าผมต้องเอาแวมไพร์ออกหรอวะ <laughs> เออกัดไปฟึบอือหืออุ้ยโดนโดนโดนครีมคอตโอเคสวยฟีน้องไว้นะครับแวมไพร์กัดคอมันแห้งโดนแกะแกะตุยไปเรียบร้อยนะครับบาวสอยมันสอยมันบาวตอนนี้แลกกันยิงกระบวนพาเลทครีมคอตครีมคอตโอเคครีมคอตเขาตุยเหมือนครีมเหมือนเห็นไหมว่าครีมคอตเขาจะยิงมั้งตุยไปก่อนสวยเอออุ้ยติดโล่เลื่อนมันไม่ลดเลย ตัวเดียวนะครับผม พิทักษ์พิทักษ์เออพิทักษ์อะไรพิทักษ์อะไร เออมาตีไปตีมาสรุปอันดับเท่าเดิม ก็ทรงๆนี้แหละนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับผม บาวนะครับ เซิร์ฟนี้คือประมาณเอ่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นบาวนะครับ อ่ะอัฟโฟกาโต้ซะด้วยนะครับโอ้โหมามามาแวมไพร์กัดไปปุ๊บโดนโดนน่าจะโดนบราวเพราะไม่เห็น debuff นะครับผมยิงสอยหมัดตุ๊บตุ๊บตุ๊บระเบิดโอ้โหเขาเหลืออยู่เต็มเต็มงานวิจัยชั้นเลิศมาเราก็ไปฟีนอง buff แวมไพร์แวมไพร์กัดโดดกัดโดดแตกไหมอุ้ยยูนิคอร์นเขาไม่แตกนะครับผมเราเราขบวนพาเหรดเราขึ้นมาต่อเออโอเคนะครับผมอุ้ยแวมไพร์กูแตกกัดโดดอัฟโฟกาโต้สวยนะครับผมฟีนองเซียเออพี่หมัดทนไว้ก่อนบาวขบวนพาเหรดบาวเราโดนโอ้โหโดนอัฟโฟกาโต้เขาแต่ไม่เป็นไรนะครับผมต่อยไปฟึบโอ้ยฟีนองเซียแตกแตกเรียบร้อยขบวนพาเหรดกำลังจะบินเลย บวกไปอีกสี่สวย ต่อไปครับ โอ้โหนั่นนี้ไม่ได้ใส่นาฬิกาโอ้โหชื่อกิวน่ารักมากผลไม้รวมเอาซะหิวเลย อ่ะนะครับผมเออเขาเป็นแกะนะครับผมฟึบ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 โอเคจิตวิญญาณกพิทักษ์นะครับผมถอยไปยิงยิงมันเอ้ยโดนหมัดต่อยโอ้ยขบวนพาเหรดหิวขึ้นมาก่อนหิวขึ้นมาก่อนสวยแล้วก็แวมไพร์กัดโดนแกะแกะแตกโอเคมานำทางมาแล้วโอ้โหแล้วก็ไปวินทัพพิทักษ์ยิงไปโอ้พิทักษ์เขาก็ถอยแล้วนะครับเออแล้วก็เอแคร์เข้ามาเอแคร์ไหมเออโอ้โหยังยืนได้ยืนได้สอง stack ก็แค่นั้นแหละนะครับผมเออฮิวขึ้นไปก่อนฟึบโอเคครับพี่หมัดไซตามะต่อยมันต่อยมันบ้าถอยมายิงไปก่อนนะครับผมวันนี้ลาทไวไลท์แตกแน่กัดไปสวยเหลือแค่ตัวเดียวตัวเดียวโอ้ยมันอึดเหลือเกินพี่น้องเสียตัวนี้โอ้โหมันโดนห้าลุมหนึ่งมันยังยืนได้อะโอ้โหยืนโคตรนานเลยแวมไพร์กัดปิดงานปุ๊บโอ้ยยัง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 แตกแน่รอบนี้โอ้ยติดโอ้โหติดโลมันนานจังวะเอ้ยขบวนพาเหรดไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยเร็วๆดิเออโดนดาบปักเนี่ยฟีนองเซียก็ต้องเจอฟีนองเซียดาบปัก มาโอ้โหเดือดจริงๆนะครับมาท่านต่อไปครับโอ้โอ้โห กลัวอะไรอย่าไปหยองนะครับอย่าไปหยอง
ก็คงไม่นานเกินรอนะ
มาเป็นเป็นเป็นอุ้ยทีมเดียวกันนะครับผมทีมเดียวกัน นำทางเออวิทักษ์นะครับผมแล้วก็วาเลทีมเดียวกันซะด้วยนะครับผมปึ๊บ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 ต่อยต่อยเออโอ้ยเลื่อนเราเหนือน้อยเขาประมาณเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์เอ้ยใกล้กันใกล้กันมาฟีนองเซียกัดไปโดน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 โอ้โห ยูนิคอร์นมันบิกิมัน stack ลดเสียหายสามเลยนะจากตัวมันเองผมเห็นแวบๆนะครับผมอุ้ยโอ้โห ยูนิคอร์นกูแตก เอ้ยคอมันแห้ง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 กูแห้งอีกแล้วเอ้ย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 โอ้โหเขาอยู่ครบเราอยู่ไม่ครบว่ะ จริงๆอ่ะยูนิคอร์นเซิร์ฟเนี้ยผมอยากใส่ลดเสียหายเหมือนกันนะเออแบบถึงว่าใส่ผสมหรือใส่เต็มก็ได้นะแต่ท็อปปิ้งหมดแล้ว <laughs> เกลี้ยงนะครับ อ่าท่านสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โอ้อะไรวะนะบิสโคเนียนะครับผมอ่ะ ทีมเดียวกันไม่ไม่เหมือนกันเป็นทัพทีมนะครับผมเอแคนะครับผมป้าแวมไพร์กัดโดนเออเบาอีกแล้วนะครับผมขบวนพาเลทไปเอออุ้ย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 โอ้โหระเบิดมาขบวนพาเลทสวยนะครับผมแสงนำทางกัดเข้าไปแตกปุ๊บเรียบร้อยเอแคเขาตุยเรียบร้อยสวยงามนะครับผมฮิวเออนะครับผมต่อยปุ๊บโอเคแวมไพร์กัดโดนทับทิมแตกเออหนึ่งอุ้ยโดนระเบิดทนได้ทนได้เออฮิวขึ้นมาก่อนขบวนพาเลทสามตัวยิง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 แสงจะนำทางตัวอะไรวะฟินองเซียโอเคโอเคงงเสียงไปหมดแล้วเออเอ้ยวายเบอร์รี่โอ้ยวายเบอร์รี่ก็เตรียมต่อยกัดอุ้ย แต่เขาแตกไปแล้วมาแล้วก็กัดไปคอมันแห้งเออฟินองเซียจะทนได้นานขนาดไหนเครื่องหมายโอ้โหเครื่องหมายสวินนานนะครับ ต่อยมันต่อยมันเอ้ยกัดไปคอมันแห้ง เฮ้ยมันครบสิบแล้วเนี่ยเอ้ยแต่ตัวผมเหลือแถมแล้วกันนะครับผมแถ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 มแต่ตัวเหลือสองใบอ่ะเลือกคนตีหน่อยแล้วกันเอาคิดอยู่ว่าจะตีคนโหดกว่าหรือเท่ากันผมว่าโหดกว่าเนี่ยมันจะไม่ลุ้นเอาไปเท่าเท่ากันแล้วกันจะได้ลุ้นลุ้นหน่อยนะครับผมอ่ะท่านนี้ก่อนแล้วกันนะครับท่านนี้แรงใกล้กันนะครับอ่า ดาวดาวผมว่าดาวก็ใกล้กันนะเพราะว่าฟินองเซียเขาหกดาวนะครับเออฟินองเซียผมสี่ดาวเองนะครับแต่สมบัติผมเวลเยอะกว่านะอ่ะมาดูกันอุ้ย ชื่อคุณอวอยนะครับผม โอ้อันดับใกล้กันมากนะครับผมโอ้เป็นฉลามเชอร์เบตว้าวว้าวนะครับผมกัดโดนว้าวแหวกว่ายผ่านขึ้นอุ้ยโดนไวเบอรี่กับฟีนองเซียยิงมันยิงมันปึ๊บปึ๊บต่อยยิงแล้วก็ยิงระเบิดตุ๊บตุ๊บตับตับตุ๊บตุ๊บโอ้ยังยืนได้นะครับผมแวมไพร์กัดโดนโดนเอแคเอแคมีสิทธิ์แต่โอ้ยฉลามมาโอ้ยฟีนองเซียครึ่งหลอดทนไว้ก่อนลูกหิวขึ้นมายูนิคอร์นเออนะครับผมเอ้ยเอาเอาเอาเอแคเขาให้แตกดิแวมเอ้ยกัดเออโอเคสวยนะครับนำทางโอ้ยฉลามโอ้ยฉลามเขา skill ฉลามเหลือนิดโอ้ย ใช่ได้ฉลามนิดเดียวเองอะแวมไพร์กัดไปโดนเอออืมดูดตุย คอมันแห้งโอ้ยแหวกว่ายผ่านเคยเมตาไปโอ้จะได้ช็อตนั้นนะฉลามเหลือนิดเดียวนะครับ ถ้าฉลามเขาแตกอ่ะน่าจะน่าจะมีลุ้นอยู่แต่เออแต่เมื่อกี้เราแตกแทนมากท่านนี้เนี่ยโอ้โหตึงนะตึงนะนะครับผมแปดดาวในเซิร์ฟนี้ไม่ธรรมดานะครับยูนิคอร์นนะครับผม มาคุณคริสนะครับคริสคิวนะครับผม มาอุ้ยเอสเปรสโซ่ซะด้วยนะครับผมฟีนองบาบายนะครับผมอุ้ยอุ้ยระเบิดเข้ามาตุ๊บตุ๊บตับตับฮิวขึ้นมาก่อนโอเคยิงยิงยิงท่านนี้ไม่ได้ใช้บาวนะครับโอ้ยโอเคเอสเปรสโซ่แตกระเบิดขึ้นมาใหม่แล้วก็ฮิวขึ้นมาโอ้จังหวะพอดีฟีนองไปบาวถอยมาแวมไพร์กัดโดนกัดโดนโอ้ยกัดโดนเอสเอสปะวะเมื่อกี้เออ S U S U S U ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ S S เอ้ย S หรือแวมไพร์ไม่รู้ S S S เออ S เออคอมันแห้งเอ้ยฟีนองเซียไปบาวถอยมายิงก่อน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 เร็ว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 เขาเร็วสี่ตัวใกล้ตุยแล้วเอาเอาพี่หมัดเอาพี่หมัดเออเออได้มาได้อย่างงี้ โอ้โหฟินโอ้ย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 แวมไพร์ตัวเดียวโอเคโอเคเรามีสองตัวแวมไพร์กัดมาอุ้ยแวมไพร์กูแตกเอ้ยมัดเอออุ้ยช็อตโคตรสวยเลย สุดยอดไซตามะอ่า
ชัยชนะของฉัน
โอ้โหลุ้นสุดๆโอ้สิบดาวซะด้วยนะฟินองเซียคนนี้เอ้ยเอาเรื่องนะเนี่ย โอเคตัวหมดแล้วนะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้กับลุย พี วี พี เดือดๆนะครับผมบางคนบอกว่าพี่พากเรือไหมพี่พากมวยไหมผมไม่รู้เรียกว่าภาคอะไรแต่เออภาคมันๆแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ